สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology อี พี นี้จะนำเสนอบทสรุปการงานของคุณในช่วงไตรมาสที่สามนะคะ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะมีบทสรุปอย่างไรไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษมาดูกันค่ะว่าการงานในช่วง quarter ที่สามของปีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ อันดับแรกนะคะ คนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ เจ้าเรือนการงานเนี่ยคือดาวเสาร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะขอดูดาวที่ลอยอยู่ในภพการงานก่อนนะคะ เพราะว่าดาวที่ลอยอยู่ในภพการงานก็จะมีอิทธิพลกับคุณรวมถึงดาวเจ้าเรือนด้วยนะคะ ภพการงานตอนนี้นะคะ กรกฎาคมถึงสิงหานะคะ จะมีรูปดาวเนี่ยไปสัมพันธ์อยู่ในมุมกุมและเล็งนะคะ แต่ว่าเดือนกันยายนไม่มีนะคะ เรามาดูว่ากรกฎาคมสิงหาเนี่ยแสดงว่ามันเป็นสองเดือนที่ค่อนข้างโดดเด่น ที่งานของเราค่ะ จะไปสัมพันธ์กับหนึ่งคือเรื่องของดาวเกตนะคะ พระเกตเนี่ยจะมาอยู่สองเดือน กรกฎาคมและสิงหาคมนะคะ พระเกตเนี่ยใช้เวลาถึงสองปีกว่าจะมาอยู่ในมุมนี้หนึ่งทีนะคะ เลยทำให้ในช่วงสองเดือนนี้ค่ะ ถ้าคนเมษนะคะ เราพยายามโฟกัสนะคะ งานอะไรก็ก็ตามที่เราได้ทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานคือที่เป็นงานที่เราได้เงินหรือสิ่งที่เราลงมือทำกรรมะคือการกระทำของเราค่ะ ในช่วงสองเดือนนี้ มันจะไปสัมพันธ์กับดาวเกตเป็นส่วนมาก เกตเนี่ยคือเรื่องของโลกออนไลน์ เกตคือเรื่องของต่างประเทศ เกตคือเรื่องของไอเดีย ความสร้างสรรค์ นวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะ หรือเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ย ชิต้าแบ่งออกมาเป็นสี่เรื่องนี้ ทีนี้ในเดือนกรกฎานะคะ จะมีดาวสัมพันธ์กันกับดาวเกตอยู่ในมุมเล็งนะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีเลขสี่ เลขหก เลขหนึ่งนะคะ คือสามดวงดาวนี้ท่านจะโคจรมาสัมพันธ์เนี่ย ไม่ได้มาพร้อมกันนะคะ ดาวพุธจะมาก่อนนะคะ ดาวพุธเนี่ยจะมามีอิทธิพลคู่กันกับดาวเกตถึงสองเดือน เพราะฉะนั้นมองว่านะคะ เลขสี่ เลขเก้าเนี่ย เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับคุณในสองเดือนนี้นะ กรกฎาคมและสิงหาคม พุธเนี่ย ถ้าเราตีออกมาตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะ ท่านคือเทพเจ้าแห่งการสื่อสารนะคะ การสื่อสารเนี่ย ก็คือเรื่องของฟังพูดอ่านเขียนได้หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ สมมติว่าคุณ คุณเป็นครูสอนภาษานะคะ คุณทำงานเขียน คุณเป็น ดีเจ เอ็ม ซี นะคะ คุณเป็นเซลล์ หรือว่าคุณทำธุรกิจการค้านะคะ ก็จะเป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆในช่วงสองเดือนนี้ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณนะคะ เอางานที่คุณทำเนี่ยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวพุธที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเนี่ย ไปสัมพันธ์กันกับดาวเกต คือไปบวกคู่กันนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าคุณเคยทำออนไลน์มันอาจจะไม่โดดเด่น ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดคุณทำต่างประเทศนะคะ หรือเรื่องของนวัตกรรมอาจจะไม่โดดเด่น แต่กลายเป็นว่าเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมมันจะเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนนะคะ ที่ทำให้เรื่องของเทคโนโลยีความสร้างสรรค์ต่างประเทศนะคะ หรือการพูดการติดต่อทุกอย่างค่ะ มันเหมือนมันมีตัวช่วย การทำธุรกิจมันเหมือนมันง่าย มันคล่อง มันมีไอเดีย มันมีความสร้างสรรค์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นครูสอนภาษาอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็อาจจะใช้ช่วงเวลาเนี้ยสอนภาษาต่างประเทศในโลกออนไลน์เพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าคุณทำงานธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ หรือธุรกิจของเรามันมีเรื่องของความ สร้างสรรค์ มีนวัตกรรมต่างๆเข้ามาเพิ่ม ซึ่งถ้าเกิดคุณทำเนี่ยเลขสี่เลขเก้าที่เมื่อกี้ตีความหมายออกมานะคะ ในสองเดือนนี้มันจะมันจะโดดเด่นมากๆ มันจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะดาวสองดวงนี้เป็นดาวที่ไม่ได้เป็นดาวคู่ศัตรูกัน แล้วเลขหนึ่งกับเลขหกเนี่ยเขาจะมาเป็นครั้งคราว ก็คือสี่กับเก้าเนี่ยเด่นเลย กรกฎาคมสิงหาทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านนี้นะคะ เลขหกมาก่อนนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยศุกร์คือเทพเจ้าแห่งกิเลสนะ กิเลสกามกำหนัด ความรักและเงินตราเนี่ยเราทายดาวศุกร์ ศุกร์เนี่ยถ้าพูดถึงต้นไม้คือเปลือกนะ เปลือกของต้นไม้ก็คืออะไรที่มันอยู่ด่านนอกรอบนอก ที่มันห่อหุ้มเราที่แบบคนเห็นก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของความสวยงาม งานของคุณอาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องนี้นะคะ ความสวยงาม การตกแต่งนะคะ ความฟุ้งเฟ้อนะคะ ความสุข ไม่ว่าจะเป็นกินหรูอยู่ดีนะคะ ความบันเทิงเริงใจ เรื่องของการแบบว่าใช้เงินตานะคะ หรือเรื่องของการวางแผน งานของเราจะไปสัมพันธ์กับจุดนี้ บังเอิญว่าดาวศุกร์อะค่ะมาอยู่ในภพพันธุนะคะ พันธุแปลว่า อสังหาริมทรัพย์ก็คือบ้านรถที่ดินนะคะ อาจจะเป็นโรงงานสถานที่ที่คุณเข้าไปทำงาน หรือเป็นเรื่องของคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ในเดือนกรกฎาเนี่ยจะมีดาวศุกร์เข้ามาสัมพันธ์แค่เดือนเดียวนะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็จะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะทำอะไรร่วมกันกับครอบครัวไหม ให้ครอบครัวมาช่วยทำงานหรือเปล่านะคะ หรือว่าเรามีการวางแผนอะไรกันกับครอบครัวหรือเปล่า หรือเราได้มีการตกแต่งดีไซน์บ้านออฟฟิศของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปสัมพันธ์เพื่อที่ทำให้งานของเราอ่ะมันออกมาดีขึ้น มีการแบบว่า brainstorm กันไหมวางแผนกันในแบบครอบครัวหรือองค์กรนะคะ มีการปรึกษาพูดคุยเพื่อทำให้งานของเรามันสร้างสรรค์หรือทำให้เราอ่ะสามารถทำธุรกิจกับต่างชาติหรือเรื่องของโลกออนไลน์ได้ดีขึ้นนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยจะมาแค่เดือนกรกฎาคม ส่วนดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยวงโคจรของท่านน่ะคือหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นท่านจะมาควบกันนะคะ ระหว่างเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมนะคะ อาทิตย์เนี่ยตามหลักโหราศาสตร์นะ ยศศักดิ์หลักฐานในทายอาทิตย์ อาทิตย์โคจรดีด้วยนะคะ ได้ตำแหน่งมหาจักรนะ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง แต่การมาของดาวอาทิตย์เนี่ยก็สัมพันธ์ดีกันกับดาวเกตนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่างานเนี่ยเราก็แทนดาวอาทิตย์อยู่แล้วตามหลักโหราศาสตร์นะคะ ยิ่งงานประจำนะคะ ทำให้มันมีความโดดเด่นมากขึ้น มันเหมือนดาวพุธมาก่อนนะ การค้าธุรกิจการพูดการจาการสื่อสารในช่องทางโลกออนไลน์ต่างชาติมันดีละ แล้วคุณก็เสริมเข้าไปก็คือมีดาวศุกร์เข้ามาอีก แล้วก็เสริมวางแผนทำให้มันสวยทำให้มันดูดีมากขึ้นตกแต่งนะคะ ทำให้มันดูดีขึ้นมาอีก เสร็จแล้วดาวอาทิตย์ก็มานะคะ ก็คือมันมีเรื่องของหน้าที่นะ ความรับผิดชอบนะคะ เกิดขึ้นเหมือนเราแบบปูพื้นทางมาอย่างเงี้ยค่ะ ปูมาเสร็จนะคะ แล้วก็ได้แบบตำแหน่งหรือได้แบบความสำเร็จ ได้อาจจะมีได้รับออเดอร์นะคะ ได้มีโอกาสได้แสดงศักยภาพฝีมือ ได้เป็นผู้นำในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราได้ช่วยเขาแล้ว เรา เราก็มาเป็นแบบผู้นำนะ อาจจะเป็นต้นเป็นประธานนะ สมมติว่าคุณไปทำบุญก็ได้นะ ในช่วง สองเดือนเนี้ยมันเหมือนมีโอกาสได้ทำบุญอะไรบางอย่าง ไปเป็นประชาสัมพันธ์ ไปช่วยพูดช่วยสื่อสาร แล้วก็ไปเป็นต้นเป็นประธาน แต่ถ้าเกิดเป็นพูดถึงเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยค่ะ บางทีคุณทำแบบเทคโนโลยีโลกออนไลน์ คุณปรับปรุงตกแต่งสินค้าผลิตภัณฑ์ให้มันดีขึ้น แล้วคุณก็มีหน้าที่คือได้รับความเป็นผู้นำหรือเป็น leader ในสิ่งที่คุณทำเลยอ่ะ มันเหมือนคุณต้องปูทางมาก่อน แล้วสุดท้ายอ่ะ ดาวอาทิตย์คือความมียศ มีศักดิ์ มีหลัก มีฐาน หรือมีหน้าที่ที่เราต้องทำเป็นประจำอ่ะ มันจะเริ่มเกิดขึ้น เป็นเหมือนวัฏจักรหรือวงเวียน เพราะพระอาทิตย์ท่านขึ้นลงตรงเวลาใช่ไหมคะ ก็ทำให้หน้าที่เราเริ่มแบบสมบูรณ์หรือว่ารันไปได้ด้วยดี แต่อาทิตย์นี้เป็นมหาจักรคือความเป็นผู้นำของคุณหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำที่คุณจะกำลังจะคอมมิตทำอะค่ะ มันจะไม่ง่ายนะ มันจะเหนื่อยแต่มันจะคุ้มมากๆนั่นเอง อันนี้เป็นดาวที่ลอยสัมพันธ์กับภพการงานของคุณนะคะ ในช่วงไตรมาสที่สาม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเรือนบ้างนะคะ เจ้าเรือนก็คือดาวเสาร์นะคะ เจ้าเรือนไปอยู่ตรงไหนไปสัมพันธ์กันกับดาวอะไร อันนี้ก็จะมีผลกับคุณอีกเช่นเดียวกัน มาดูเกษตรเจ้าเรือนกันนะคะสำหรับคนเมษเนี่ยดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนการงานสถิตอยู่ในภพลาภะนะคะ อันนี้จะอยู่ยาวไปจนถึงพฤษภาหกแปด เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวรายปีอะค่ะ อยู่ตรงไหนก็จะอยู่นานนะคะ กัมมะลาภะงานเนี่ยนะคะ เป็นเหมือนเงาตามตัวของเราตั้งแต่ปีหกหกยาวไปจนถึงพฤษภาหกแปด แต่การที่งานโยกหลังเนี่ยนะคะของคนเมษอะดาวเสาร์เนี่ยข้อดีก็มีนะคะ แปลว่างานเราจะเป็นปึกแผ่น แต่ต้องใช้ระยะเวลาการรอคอย เหมือน การสร้างบ้านเหมือนการปลูกพืชอย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องร้อนเหนื่อยหรือมีฝุ่นใช่ไหมคะ ลำบากตอนแรกแต่พอสวนเราแบบต้นไม้โตแล้วเงี้ยก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ หรือสร้างบ้านขึ้นมาสำเร็จแล้วก็สามารถอยู่อาศัยได้เป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งความเหนื่อยความเครียดในเรื่องของงานเนี่ยเป็นอะไรที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตั้งแต่ที่ดาวเสาร์มาสถิตอยู่ในภพลาภะอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ปีหกหกในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะ กรกฎาคมสิงหากันยาก็จะเป็นช่วงไตรมาสสามนะคะ ที่ดาวการงานเนี่ยจะมีส่วนสัมพันธ์กับดวงดาวดังนี้นะ ที่อยู่ในรูปหน้ากระดานนี้ ดาวเสาร์เนี่ยเกณฑ์มุมสัมพันธ์ที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ ก็จะมีเกณฑ์กุมเล็งนะคะ เกณฑ์สามก็คือโยกหน้าแล้วก็เกณฑ์สิบ ในช่วงกรกฎาเนี่ย ดาวเสาร์จะมาส่งเกณฑ์ถึงดาวอังคาร ซึ่งดาวอังคารเป็นตัวคุณด้วยเป็นเรื่องของความขัดแย้งนะคะ การเปลี่ยนแปลงขัดแย้งแตกหัก ปรับแผน ปรับเปลี่ยน ไม่เป็นไปอย่างที่เรา ต้องการนะคะ เพราะมีการต่อสู้แข่งขัน ซึ่งการต่อสู้แข่งขันขัดแย้งเนี่ย มันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นก็คือพอดาวอังคารย้ายออกอะค่ะ สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยนะคะ ดาวเสาร์ก็จะไม่ได้ทำมุมอะไรกันกับดาวคู่ศัตรูแล้ว ทำให้ถ้าเกิดเรื่องของงานมันมีอะไรที่เรารู้สึกไม่ค่อยชอบอะค่ะมันอยากจะปะฉะดะเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเริ่มลงตัวเองนะคะ ตอนที่ดาวอังคารย้าย เพราะว่าดาวที่อยู่ที่ลอยอยู่ที่ภพการงานที่ ทำนายไปก่อนหน้านี้ค่ะ ก็เป็นมุมดาวที่ดี การเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีกันกับคุณนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ส่วนในเดือนสิงหาคมนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยจะทำมุมเล็งกับดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ ซึ่งดาวเสาร์จะทำมุมเล็งกับดาวศุกร์ก่อน เป็นดาวคู่ศัตรู แล้วค่อยมาทำมุมกันกับดาวอาทิตย์ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ทำให้ในเดือนสิงหาเนี่ยช่วงแรก ช่วงกลางเดือนแรกอ่ะ ครึ่งเดือนแรก คุณจะรู้สึกว่าอึดอัดทุกข์กังวลกับภพปุตตะ อาจจะเป็นปุตตะเนี่ยแปลได้หลายอย่าง เป็นลูกน้อง ลูกค้านะคะ หรือบริวาร หรือสิ่งที่เรากำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ย อาจจะทำให้เรารู้สึกเครียดหนักเหนื่อยกับสถานการณ์หรือเรื่องของการเงินที่ตึงตัว สมมุติว่าคุณเปิดร้านค้าออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะได้รับยอดแล้ว แต่ลูกค้ายังไม่จ่ายเงิน นี้เป็นต้น เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเครียด แต่ความเครียดนี้อะนะคะ มันจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าดาวอาทิตย์จะเข้ามาช่วย ทำให้ปัญหามันคลี่คลายไปได้ อาทิตย์เนี่ยจะย้ายมาวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะคะ ทำให้กลางเดือนคุณก็จะมีทางออก เพราะว่าอาทิตย์กับเสาร์อ่ะเขาเป็นดาวคู่ธาตุ เป็นดาวที่สัมพันธ์ดีกันกันกับคุณ แต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะคะ อาทิตย์เนี่ยนะคะ เป็นพินทุบาทในภพปุตตะ แสดงว่าในเดือนสิงหาคมอ่ะ คุณเมษคุณอาจจะต้องระวังในภพปุตตะด้วยนะคะ คือการดีลหรือการบริหารจัดการให้ดีกับลูกน้อง ลูกค้าหรือสิ่งที่เราเริ่มต้นทำอะค่ะ ถึงแม้คุณจะมีความอึดอัดใจนะคะ ถ้าคุณมีลูกน้อง ให้ทำตามที่ลูกน้องว่า คือทำตามเนื้อผ้านะคะ ไหลตามน้ำว่างั้นเถอะ หรือลูกค้าว่ายังไง ลูกน้องว่ายังไงนะคะ ก็ทำตามเขา เพราะว่าในช่องของลูกน้องหรือลูกค้าหรือสิ่งใหม่ๆเนี่ย มีดาวคู่สมพลอยู่ คู่สมพลเนี้ยจะทำให้เกิดเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงิน มันต่อยอดในเรื่องของงานได้นะคะ แสดงว่าลูกน้องลูกค้าหรือลูกหลานบริวารหรือสิ่งที่เราทำเนี่ย สิ่งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ดี มันมาทางไหนก็ไปทางนั้น เขาว่าไงก็ว่าตามนั้น เพราะอาทิตย์และเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุไฟ แปลว่าต้องเป็นไฟเหมือนกัน เขาอยากทำอันนี้เราให้ ถึงแม้เรารู้สึกว่าเอ้ยใช่เหรอนะคะ ไม่ต้องลังเล เอาที่เขาว่านะคะ ลูกน้องบอกนายเอางี้เลย อ่ะถามลูกค้าบอกทำไมไม่ทำแบบนี้เพิ่ม ทำไม ไม่จัดโปร อ่า ทำไมไม่ไปออกบูธตรงนั้นตรงนี้ คือทำไปเลยนะคะ ตามที่สภาพแวดล้อมของเราเขาบอก เพราะเราต้องเป็นไฟเหมือนกัน ถ้าเราเป็นไฟเหมือนกัน มันจะยิ่งช่วยนะคะ ในเรื่องของแบบ ผลประโยชน์ บางทีพอเราทำตามลูกน้องว่าลูกน้องมีกระจิตกระใจทำงานรู้สึกฮึกเหิม นายขึ้นเงินเดือนให้หน่อย ขึ้นยอดให้นิดนึง ขึ้นคอมให้นิดนึง อ่ะ เอาเลยตามเต็มที่ พอเราบอกเขานะคะว่าเต็มที่เขาก็จะมีแบบกำลังที่จะหาผลประโยชน์ให้กันกับเราได้ หรือลูกค้าพอสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะยิ่งแบบไปบอกปากต่อปากอ่ะ มันเหมือนภพปุตตะเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ความทุกข์ของคุณน่ะ คลายลง แล้วก็ได้เรื่องของแบบผลประโยชน์อะไรบางอย่างเข้ามา ดาวศุกร์ยังอยู่ไหม ดาวศุกร์ที่ทำให้เราเกิดความเครียดความทุกข์ยังอยู่ แต่มันเหมือนมันเป็นทุกขลาภอะ มัน balance ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยก็จะอยู่ถึงแค่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะคะ ก็แสดงว่าคุณ คุณจะแก้ปัญหาได้ถ้ามันมีอุปสรรคหรือปัญหา ต่างๆในเดือนสิงหาคม ถ้าเล่นตามน้ำ ในเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์และดาวพุธเนี่ยจะมาทำมุมเล็งอยู่ในภพปุตตะ ซึ่งเป็นดาวที่เอื้อคุณกันกับดาวเสาร์ เป็นทั้งดาวคู่ธาตุนะคะ เป็นทั้งดาวคู่สมพลนะคะ อยู่ในภพปุตตะอีกละ แสดงว่าลูกน้อง ลูกหลานบริวาร ลูกค้า สิ่งที่เราทำเนี่ย เป็นอะไรที่ต่อเนื่องนะ จากความเครียดกังวลเข้ามาสู่จุดที่แบบ เอ้ย มันเริ่มเป็นไฟ มันเริ่มแบบรุ่งละ แล้วมันเริ่มต่อยอดหรือมีผลประโยชน์เข้ามาได้ละ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราวางแผนให้ดีในช่วงเดือนสิงหาคม ทำอะไรว่าตามกัน แล้วเราก็จะเริ่มมารับผลนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนะ ที่ดาวคู่ธาตุดาวคู่สมพลส่งผลถึงนะคะ ทำให้แบบยิ่งมีการบอกต่อ ยิ่งได้รับออเดอร์เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ลูกน้องก็ยิ่งไปแบบเก็บ contract เก็บสัญญาอะไรได้มากขึ้นอีกนะ มีการติดต่อพูดคุย อขอซื้อเพิ่ม อขอรับเป็นนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนมันเป็นการต่อยอดในเรื่องของงานของคุณได้ จุดเปลี่ยนคือมาจากภพปุตตะนะ ที่ดาวไปลอยอยู่นะคะ ก็ต้องดิวให้ดีนั่นเอง ทีนี้ในช่วงปลายเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ จะมีมุมตรีโกณเกิดขึ้นนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พอดาวศุกร์ย้ายนะคะ ก็จะทำให้เกิดมุมตรีโกณเลขสาม เลขเจ็ด เลขหกเนี่ยจะมาสัมพันธ์ถึงนะคะ ซึ่งมุมที่สัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็นมุมที่มีทั้งดาวคู่ศัตรูและมีดาวที่เป็นคู่ที่ดีนะคะ และหนึ่งในนั้นก็มีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยอะค่ะ เลยทำให้นะคะ มันเหมือนมันเป็นการต่อยอดอะไรมาบางอย่างแล้ว คุณก็จะได้แบบเหมือนตั้งเนื้อตั้งตัวนะ เพราะว่ามุมตรีโกณเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์แบบเป็นมุมที่ดีนะคะ เป็นมุมที่ช่วยเอื้อในเรื่องของความมั่นคง ซึ่งตรีโกณที่คุณได้ในครั้งนี้เป็นตรีโกณชั้นสอง หมายความว่าความมั่นคงมาจากภพปัตตนิ คือคู่ค้าของคุณ หุ้นส่วนของคุณ คนที่คุณไปดิวอะปัตตานีคือคนฝั่งตรงข้ามอะค่ะ มันไม่ได้มาจากตัวเรา แต่เราจะได้รับผลประโยชน์ เมื่อคุณแบบมีคู่ค้าเพิ่ม บางทีคุณอาจจะได้รับยอดอะไรบางอย่าง แล้วเขามาเป็นคู่ค้าหรือหุ้นส่วนคุณก็ได้นะคะ ก็จะทำให้คุณเกิดความมั่นคงในเรื่องของตัวคุณเองนะ เหมือนมีคนมาคอย support ตัวเรา เช่นคู่ค้านะคะ อาจจะเป็นคนออกเงินเราออกแรงอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วมาทำอะไรแบบงานร่วมกัน ทำให้เกิดเรื่องของความมั่นคง ความขัดแย้งมีไหมมีนะคะตัวเราคือดาวอังคารและดาวเสาร์เนี่ยทำมุมเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ ก็คือเราอาจจะไม่ชอบก็ได้ในสิ่งที่เขาบอกให้เราทำ เช่นคู่ค้าบอกว่า เออ เธอทำไมไม่ทำ แบบนี้ขายเท่านี้ ทำแอเรียนี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้ แต่เขาเป็นคนกำเงินน่ะ เขาเป็นคนลงทุน เราเป็นคนลงแรงนะคะ ก็ในเมื่อเขาอยากจะลงทุน เราไม่ชอบนะคะ แต่ถ้าเราทำเนี่ยมันเกิดแบบเรื่องของตรีโกณ คือเรื่องของความมั่นคงเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่าใครทำงานในลักษณะแบบจับเสือมือเปล่า การฉกฉวย การ bidding อะไรเงี้ย โปรเจกต์ที่ทำเป็นแบบครั้งคราวอะค่ะ ก็มองว่าโดดเด่นนะคะ ในช่วงที่เกิดเกณฑ์การตรีโกณเกิดขึ้นห้า เกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด กันยายน เพราะว่ากลุ่มนี้ค่ะ มันเป็นกลุ่มดาวก๊กโจรนะคะ ก็คือโจรน่ะนะคะ ทำอะไรต้องแบบฉกฉวย รวดเร็วมาแล้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้เหมือนกัน ก็เลยมองว่า เอ่อ เป็นไปได้ว่าช่วงปลายเดือนกันยายน ถ้าเกิดคุณทำงานที่เป็นจ็อบจ็อบอะค่ะ จบเป็นครั้งคราว งานฟรีแลนซ์ งานออกบูธ พวกเนี้ยก็จะมองว่าค่อนข้างโดดเด่น หรือ Delivery หรืออะไรที่ทำเป็นแบบเร็วๆ แป๊บๆ เสร็จเลย อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะได้เงินมาในลักษณะของก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นมุมตรีโกณที่ดาวอังคารกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตร และเป็นดาวตัวคุณ และเป็นดาวการเงินสัมพันธ์กันด้วย ก็มองว่าสำหรับคนเมษนะ การงานอ่ะ ชิต้าเรทให้ก็น่าจะได้เกรด จริงๆได้เกรด A นะ แต่อาจจะไม่ใช่ A บวกอ่ะ แต่มองว่าได้เกรด A นะคะ ใน quarter ที่สามเนี่ย ถ้าเกิดคุณทำถูกจุดถูกทางตามที่ดวงดาวระบุไว้นะคะ คุณก็จะโชคดีนะคะ รีบหมั่นแบบว่าลงทุนลงแรงเลยนะคะ มองว่าเป็น quarter ที่โดดเด่นสำหรับคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายใน อี พี นี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆ ที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ